นี่เอาโกดเอาโกดมาสู้ดีกว่านี่โกดเลยโกดเลย
นี่ ดีโอเคอุ้ย นี่ไม่โดนเลยไม่โดนไม่โดนขออีกรอบเอ้ยครูดาวอีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยโดนล็อกเฮ้ยไม่นะไม่
โอ้ยไม่โดน มันใช้ยากว่ะเพชร โอ้ เอ้ยเย้ย
โอเคนะครับนะขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอสู่เกมมาครับเดี๋ยวครับผม เจ ฮูฮูนี่ครับแล้วก็กันไปแล้วสับเกม Minecraft ที่ครั้งนี้เรามาอยู่กันในกรงล้อมหาสนุกกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะครับผมแล้วก็กลับมาคุณปั้นอีกเช่นเคยนะครับผมเย่
เย้
เย่เย่นะครับผมนะก็
เย้
ซึ่งในวันนี้นะครับผมแล้วก็มากันกับกรงล้อมาสไรเดอร์กันอีกแล้วแต่มาสไรเดอร์ในวันนี้นะครับผมบอกเลยไม่ธรรมดาเพราะว่าเราจะมาแข่งกับร่างพิเศษนั่นเองครับผม เห็นมีหลายคนเรียกร้องมาเหลือเกินนะฮะมาผมว่าถึงเวลาแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมาแข่งกันทั้งหมด6รอบนะครับผมใครได้มากกว่าคนนั้นก็ชนะไปนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะโอเคคุณปั้นพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับผม
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ที่เราไปเริ่มกันเลยแต่ก่อนจะไปเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย อ่ะโอเคผมมาเริ่มกันกับรอบที่1เลยนะครับผมและนี่ครับผมนี่คือร่างสุดยอดที่เรามีณตอนนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้มีทุกตัวนะฮะมาผมจะให้คุณปั้นก่อนละกันนะเพราะว่า part ที่แล้วคุณปั้นแพ้ไปนั่นเองมีคุณอยากได้ตัวอะไรเป็นพิเศษไหม
เออไม่มีแต่ว่าก็แล้วแต่ดวงเลยครับตอนนี้
แล้วแต่ดวงใช่ไหมโอเคได้ทั้งนั้นแล้วก็ไปแต่ไปดูไปเลยดูซ้ำปึ๊บโอเคตัวนี้หมุนแล้วหมุนออกมาเป็นอะไรก็ได้เป็น เฮ้ยเป็นโอ้โหคิบะครับผมนะคิบะก็ได้อยู่นะเป็นร่างทองนะร่างทอง
โอ้โห
มาเดี๋ยวตาผมบ้างดีกว่านะผมก็ได้หมดอ่ะตาแรกก็ชิวๆนะไม่ขออะไรมากขอแบบ GO อะไรอย่างงี้ได้ป่ะแบบโกงๆเลยนะโอเคเป็น อุ้ยอู้เป็น
เอ้ย
double มา extreme
extreme เลย
นี่ extreme เลยนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าน่าจะมันนะไปดูในเกมเลยโอเคผมอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและนี่ตอนนี้แล้วก็มีของครบแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวผมไปเซิร์ฟเวอร์ก่อนมาคุณปั้นแปลงเลยมาแปลงเลย
ครับผม
ไหนเดี๋ยวคิดว่าอะไร แกะปุ๊บก็ เฮ้ย อ
อ่าฮะร่างแดง่
ีโคตรเท เป็นชิบะโอเคครับผมแล้วก็เป็นร่างสุดยอดเลยฮึบ
ผมได้ ปุ๊บ
นี่โคตรเท่ทำไมมันแปลงเร็วจังวะ
โอ้ผมได้อาวุธมาสามอันด้วย
นี่นั่นแหละสวยแล้วนะคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นสับอันนี้แหละนะฮะโอเคมาผมเป็น double นะครับผมเดี๋ยวแปลงเลยแล้วกันโอเคใส่คัดปึ๊บนี่มาไปเลยฟิลิปอาจอบนี่โจ๊กเกอร์ไซโคนแล้วก็นี่ใจโคนโจ๊กเกอร์โอเคแล้วก็ extreme ใส่เข้าไปใส่เข้าไปมาแล้วโอ้โหดู นี่ อลังการมาก คือเสียงคืออลังการมากนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับ Extreme นะมาคุณว่าคุณจะสู้ได้หรือเปล่าคุณจะมาสู้ Extreme ผมอ่ะคุณไหวหรือเปล่า
มาเลยอยากลองวัดอยู่เหมือนกันนะ
นี่โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็มาเราไปเริ่มกันดีกว่านะพร้อมยังพร้อมยังพร้อมนะ3 2 1เริ่มเลยโอเคจากนี้มาแล้วมาแล้วก็ฮึบโดด
เฮ้ย
โดดแล้วก็ฟันไปหนึ่งดอกนะนี่เจ็บดิเจ็บดิเจ็บดิเอ้ยมานี่มาหนึ่งโดนดิโดนโดนโดนอุ้ยจะไปฟันให้ไม่เข้าเลยอ่ะเขาจะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเจ็บดิ
เฮ้ย
นี่มาหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนเฮ้ยเฮ้ยคิดว่าเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
โย โย
อะไรอ่ะ
โหดจริงโหดจริง
เฮ้ยยังไม่ทันทำอะไรเลยนะคือประเด็นคือผม extreme ไม่โดนแต่ขอลองเลยนะ
เอามามามา
คือมัน ถ้ามัน เนี่ยมันไม่โดนว่ะ
ไม่ตายวะ
มันโดนแต่มันไม่ตายใช่ป่ะ
อ่าเออมันโดนแต่มันไม่ตายเหลือหนึ่ง
โอ้โหไม่เกินอ่ะโกงว่ะ
โอ้ย
โกงจริงเว้ยโอเคไม่เป็นไรนะยอมก่อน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 ถือว่า
อ่า
อ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อนไปเดี๋ยวไปดูกันเราต่อไป
ไม่ไง ครั้งนี้ผมมาแก้มือไง
อ๋อแก้มือแก้มือโอเคโอเคโอเคแล้วไปแล้วไปอ่ะโอเคผมมาต่อกันกับเราที่2เลยแล้วกันนะครับผมเมื่อกี้ผมแพ้ไปนะก็อ่อนให้ก่อนไปแล้วตอนนี้ผมสุ่มก่อนแล้วกันมาขอตัวอะไรก็ได้นะครับตอนนี้ไม่ซีเรียสนะได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นแล้วเป็น Zi-O ไหม Zi-O
เอ้ย
โอ้โหเป็นเซเบอร์เฮ้ย จะดูถูกนะเซเบอร์ร่าง god อยู่นะครับผมนะโอ้โหเรืองแสงเลยทีเดียวเชียวมา
อ่าฮะ
ไม่ถูกนะเว้ยอ่ะคุณอยากได้ตัวอะไรอีกไหมแบบมาสู้กับเซเบอร์อะไรเงี้ย
ก็อยากได้ Zi-O อ่ะ
โอ้ยอยากได้ Zi-O เหรอ
อยากได้โอมา Zi-O จังเลย
โอ้โห Zi-O เลยเหรอเกินไปนะโอเคเฮ้ยไม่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 จ้าไม่จ้าจ้า
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เอ้ย
เอ้ย เดี๋ยวรู้พลังของไลวะเว้ย
อ่า
ยุคไลวะ
อ่า เลวะหรือเปล่า
เลวะขอโทษตายแหละไปเดี๋ยวไปดูในเกมเลยแล้วกัน
<laughs>
อ่ะโอเคผมอยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและนี่มาเอาผมแปลงก่อนได้ไหมผมแปลงก่อนแล้วกันผมว่ารู้สึกว่าของคุณน่าจะแปลงนานนะมาโอเคผมมาผมใส่ขัดเลยนี่เสียบขัดเลยใส่นี่
อ่าอ่าอ่า
เดฟบากอนมาแล้วดี โอ้โหอลังการงานสร้าง มาเลย โอ้โห โอ้แล้วเพลงดูเพลงได้ยินไหม เพลงดังมากนะรอไปเลย ร่างโคตร infinity นะฮะโคตรเท่นะครับผมมาตาคุณบ้าง let's go
มาเลย
นี่แล้วก็ไป Zi-O มาแล้วโอ้โหมาแล้วเดินขึ้นหน้ามาหน่อยด้วย โอ้โห ดูดิ โคตรอลังการเลยครับผมตีเลยได้ไหมเนี่ย ตีเลยไหมตีไม่ได้ด้วยประเด็นคือตีไม่ได้กิกกี้ต้องรอนะนี่มาแล้ว
ไม่ให้ตี
Rider Time นั่นแหละแล้วก็รอนะ เออ อุ้ยก็อย่าเดินสิอย่าเดินสิ <laughs> เออให้ดูคนดูความอลังการก่อนนี้
<laughs>
โอ้โหมาเป็นพักเครื่องเลยนะ นี่อีไว จงสรรเสริญ Zi-O นี่
อืม
ขนลุกพูดแล้วขนลุกเลยนะแม่งโคตรโกงนะครับผมมาแต่อย่าดูถูกนะเว้ยเดี๋ยวเจอซอสไปเดี๋ยวเจอเซเบอร์ผมไปนะ
อ่า ฮะ
โอเคคุณพร้อมยังโอเคถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1ไปเฮ้ยเจะนี้มาขอไฟโดนเฮ้ยใจ มันไม่โดน
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
นี่เอ้ยโดนอุ้ยไม่โดนเลยไม่โดนเลยไม่โดนเลยถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขออนุญาตเปิดอติเปิดใกล้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บอีกเข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่นิดนึง
มาแล้วก็อ้าว
มา มาอ่ะอ่ะ
มา ไม่โอ้โหนี่มันเรียกกระทามาเรียกกระทามาเรียกกระทามา มันช่วยไม่ได้ผมว่าไม่ช่วยเลยว่ะโอเคอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยเรียกกันมั่วเรียกกันมั่วมาดีมาดีจะเรียกตัวอะไรมาเรียกมาเหอะเรียกมาเหอะเรียกมาเหอะนี่ผมเปิด
โอ้ย โอ้โห อ่าเรียก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอายังไงโอ้เออเออ
ติ ดี โดนเลยดาบมาแล้วโอ้ยอุ้ยไม่โดนเหรอไม่โดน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 เหรอ
เออ โอ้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 ยเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่เออผมกูดาวอยู่แป๊บนึงกูดาวอยู่แป๊บนึง
ไม่โดนไม่โดนคุณดาวเหรอคุณดาวคุณดาวคุณดาวเหรอค
เอาละโอุ้
ณดาวเหรอเดี๋ยวก่อนโอ้โหดาบนี่มันเดี๋ยว
นี่เอาโกดเอาโกดมาสู้ดีกว่านี่โกดเลยโกดเลย
นี่ ดีโอเคอุ้ย หนีไม่โดนเลยไม่โดนไม่โดนขออีกรอบเอ้ยคุณดาวคุณดาวอีกอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนล็อกเอ้ยไม
โอ้ไม่โดน ใช้ยากว่ะ โอ้ เอ้ยเย้ย
่ นะไม่ ยอมเหอะผมยอม คือถ้าพี่จะขนาดนี้นะ ถ้า <laughs> พี่จะขนาดนี้โกงเกินเลยครับผมนี่
พักเครื่อง
โอ้ดูดิตีตีทีเดียวตายเลยเหรอ
มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่มันโกงจังวะเนี่ยดูดิผมตีไม่เข้าเลยนะแต่ก็เข้าใจได้นะก็ดูดิ แม่งมาโหดขนาดนี้นะยอมเหอะยอมไปดูเราต่อไปเลยแล้วกัน อ่ะโอเคผมมาต่อกันราวที่3นะครับผมเอ้ยผมว่าผมอ่อนให้เยอะเกินไปละรอบนี้จะเอาจริงแล้วเดี๋ยวรอบนี้เอาจริงแล้วนะเมื่อกี้อ่อนเยอะเกินไปแล้วนะโอเคมาเราไปดูกันดีกว่านะว่าผมขอแบบตัวดีๆเลยกันมาขนาดนี้แล้วนะมาขอเหอะอะไรก็ได้
อ่า
Ex-Aid ก็ได้มา โอเคตัวนี้หมุนดีเคก็ได้ก็เป็น
เป็น
โอ้ยก็ชัด
เอ้ย
บอกเลยตัวนี้อย่าดูถูก
เดี๋ยว แป๊บนึงผมขอคัดก่อนผมขอคัดก่อนทำไมก๊อตมันเป็นตัวดี
อะไร อ้าวเฮ้ยเขียนผิด โอเคไม่เป็นไรถือว่าเขียนผิดนะครับนะเป็นโทษทีมงานเขียนผิดนะไปต่อเลยครับผมคุณมีตัวอย่างไรจะสู้เปล่าคุกกะไหมคุกกะแบบแบบ
อยากเอออยากได้แบบตัวแบบคลาสสิกคลาสสิกหน่อยแล้วจะแบบเซเซ
คลาสสิกคลาสสิก ไม่รู้ละไปเลยแล้วกันนะสุ่มมาเลยกันอะไรก็ได้ขออย่าตัวโกงโอเคปะโอ้โหเป็นไฟว่านี่คลาสสิกไงอันเป็นหนอกเลยไง
<laughs> ไว้อันติเมท
เดี๋ยวไปดูกันในเกมด้วยกัน อ่ะโอเคผมมาต่อในรอบที่3แล้วนะครับผมรอบนี้ผมบอกเลยผมไม่ยอมนะมาคุณปั้นแปลงกันเลยไปไฟ
โอเคครับ
หนีใส่มา stand by
อ่า
นี่มาแล้วแล้วก็แปลงเลย
อ่ามาละ น่าสุดยอดนะ
Awakening.
Awaken
Standing by.
อีโอ้โหโคตรเท่นะนี่คลาสสิกมากโคตรคลาสสิก
อ่า
ตีมาตามผมบ้านะนี่เดี๋ยวดูพลังของก็ชาร์จเว้ยพร้อมแล้วไปเลยปึ๊บปึ๊บนี่มาแล้ว
โอ้ย
อีมังกรมาแล้วนะผมโอเคแล้วกดอีกรอบตึง ตึงมาแล้วผม นี่อุ้ยเรนโบว์นะ มาแล้วนี่ ตีอู้อลังการดูดิ อลังการงานสร้างเลย มาแค่แปลงร่างก็ล่อไป10 นาทีแล้วโอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยพี่โมซันเหรอพร้อมยังพร้อมยัง
มาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะจะพร้อมแล้วแล้วก็ทันลึกไปเลยเริ่มแล้วตีขอตีอุ้ยตีโดนตีขอตีหน่อยตีมอเตอร์ไซค์ก่อนนี้อู้ยิบจะยิบแบบอู้อุ้ยอุ้ยบาดีบาดีโอ้ยเจ็บแล้วเจ็บเจ็บแล้ว
<laughs> อุ้ย เดี๋ยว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 ก่อนยิงก่อนเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้โหยิงโดนมอเตอร์ไซค์ตัวเองเหรอยิงมอเตอร์ไซค์เหรอยิงโดนแล้วผมฟันไม่โดนมายิงไม่โดนยิงไม่โดนดิยิงไม่โดนดิยิงโอ้ยโอ้ยเจ็บไม่สนใจไม่เข้าไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยโอเคตัวนี้อันนี้ใครอ่ะอันนี้ใคร้
นี่ เฮ้ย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  โอ
โอเคอุ้ยอันนี้ใครอู้มาแล้วอู้มาแล้วเข้าแน่
เออ ว้าว เอ้ ย
และเอ้ยคุณไม่โดนไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
โอ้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 
มาเต้นบายเต้นมงบายอะไรโอเคผมว่าต้องใช้เวลาแกไม่รอดแน่อุ้ยไปนึง
ว้าย เวลาใช้เวลาใช้เวลาก่อนเวลาเออกินของก่อนเออเออเออ
เก็บไม่รอดแน่เก็บไม่รอดแน่เดี๋ยว ผมไม่ได้ว่ะอันนี้ไม่ได้ว่ะใช้ไม่ได้ว่ะโอเคนี่พันมือไปก่อนแล้วกันตบมือก่อนแล้วกันโอเคอุ้มไม่มีอาวุธเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม อืมอืม
ผมคิดว่าจะมีอาวุธนะไม่มี
ผมมีอาวุธอยู่ไงผมมีอาวุธไง
ผมไม่มีไม่เป็นไรไม่มีเป็นไรเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันรอก่อนแล้วกันไม่สนใจเลือดไม่ลดเลยเลยมาเลยโอเคอุ้ยอุ้ยอ๋อโอ้ยกดอะไรกดอะไรไม่รู้กดอะไรอุ้ยมาแล้ว
นี่ อุ้ย โอ้
มาแล้วกดอะไรสักอย่างไม่รู้โอเคโอ้
โอ
้อะไรอะเหมือนจะเป็นบูธเลยครับผมนะก็เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็ชนะไปแล้วก็นั่นแหละชิวๆโอเคผมมากันต่อกับเราที่4แล้วนะครับโอ้ยเริ่มน้อยลงแล้วนะครับตอนนี้นะเราที่4แล้วไป let's go เมื่อกี้คุณแพ้ใช่ไหมไปเลย
ใช่
สุ่มเลยแล้วกันนะมาดูที่จะได้ตัวอะไรรอบนี้ออกมาเป็นไปเอาดีเคทได้ไหมคอดีเคทไปเอเซไปโอ้ย
เฮ้ย เอ้ยดีเค
แม่งเงยตัวโคตรโกงเลยอ่ะ มาไม่เป็นไรผมเจอคลาสสิกก็ได้มาไม่สนใจนะโอเคตอนนี้หมุนมาเป็นเอ็กเซได้ไหมเป็นโอ้โหทำไมเป็นฮิบิกิครับผม
<laughs> อุ้ย อีกก็เกมอยู่นะ
คือมันก็ได้อยู่แหละมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันอยู่ในดีเคทได้ดิ ไปเดี๋ยวในเกมแล้วกันอ่ะโอเคผมมันอยู่ในเกมแล้วนะครับผมไหนอยากเห็นนะลดีเคทจะข้างไหนชิวมา
อ่า <laughs> ได้
มาเลยเด้อ ไม่เท่อะอนิเมชั่นไม่เท่จริงนะผมชอบมาก
ตอบแปลงร่างก่อน
โอเคแล้วแปลงเลยกดถูกไหมกดให้ถูกนะ
ถูกถูกถูก
ดูขีไฟ
เออไฟเบดอ่าอาคิบิกิ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็ไปล่าตีมาแล้ว
อ่า
อุ้ยโคตรเท่นะเท่จริงเท่จริงมาตามผมบ้างฮิบิกิเว้ยมายิงฮิบิกิเฮอะเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ นี่มาแล้วเพลิงสีม่วง เพลิงสีม่วงแล้วหนึ่งนะฮะมันนานนาน ใช้เวลานี่มาแล้วแล้วก็สามารถอัปเกรดเลยจ้า นี่ บอกเลยร้อนแรงไฟเยอร์นะแกไม่รอดแน่บอกเลยแกไม่รอดแน่โอเคพร้อมยังเอาแล้ว 3 2 1ไปเริ่มเลยจะอู้ยิงไม่
โอ้โห พอแล้วพอแล้ว ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย
เจ็บเลยไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลยขอฟาดหน่อยฟาดหน่อยตีกอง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 หน่อยตีกองหน่อยอู้อู้อู้ก็แรงอยู่แรงอยู่แต่ผมตีแรงกว่าแรงกว่ามาดีมาดี
เฮ้ยไม่เจ็บเลยอ่ะ ฟันเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่นี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แรงกว่าอะไรแรงกว่าอะไรเอออู้มีไฟติดด้วยอู้อู้
โอเคมานี่อู้เปิดเพลิงเปิดเพลิงเปิดเพลิงอุ้ยจะตายแล้ว
ไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละ
จะตายแล้วขาย ได้แล้วขายได้แล้วมาผมขอใช้ยาใช้ดาบใช้ดาบนี่ใช้ดาบดาบอยู่ไหนนี่
ไหนหน้าเขาเลย โอ้ยอู้อู้อู้โอ้โห
อุ้ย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 
อุ้ยฟันโดนหนีกันเลยหนีเห็นหนีกันเลย
อุ้ยอุ้ยดี ดีดีเกตดีเกตโคตรขายน่ะดีเกต
นี่เห็นว่าเพิ่งหน้าไป
มาเดี๋ยวเดี๋ยวดีได้เวลาได้เว
นี่เหรอฟันก่อน
ลานี่โอเคแกโดนแน่โดนกองแปะนี่ตีกองปะปะปะ
เวลาเลยเวลาเลยเวลาเลยเดี๋ยวเพิ่งโอ้ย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 
แต่ไม่รอดเด้อแล้วก็ระเบิด
แย่แล้ว
ระเบิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โคตรโกงเลยกำลังมันเลยนะเมื่อกี้นะแม่งอะไรวะ
เออมันเป็นดีเคทไงเราเป็นดีเคทหน่อยไง
โอ้โหแม่งกำลังมันเลยเมื่อกี้โอ้เมื่อกี้ถ้าเกิดระเบิดนี่คุณตายเลยนะไปไปไปเป็นสู้ตาหน้าแล้วกันนะ
โอ้
นี่เอาอย่างงี้ก็ตายแล้วนี่หว่าไปโถไปต่อนะครับเราที่ไหนละเราที่5แล้วนะตอนนี้คุณปั้นไปนำไปแล้ว3นะไม่เป็นไรเสมอได้เว้ยไปต่อเลยแล้วตัวนี้ขอตัวอะไรก็ดีๆแล้วกันนะมาเอามาเหอะดีหมดนะเป็นเอ็กเซนี่มาเลยเอ็กเซโอ้แกไม่รอดแน่
อ่า
มาคุณปั้นนะไป เป็นอะไรก็ได้ละตอนเนี้ยขอเป็นคนดีพอเฮ้ยตอนนี้สุ่มมาเป็น โอ้โหเป็นกีดมา
อืม
กีดนายนะกีดนายกีดนายโอเคก็ได้อยู่นะใช่นะใช่ได้อยู่แหละนะไปในเกมเลยอ่ะโอเคผมมาในเกมแล้วนะครับผมนายอยากเห็นกีดนายเป็นบุญตาว่ะคือผมลืมรีวิวด้วยนะครับผมนะมาไม่เป็นไรมาเดี๋ยวแปลงให้ดูแล้วกันโอเคไป
มา
โอเคแปลงก่อนเลยใส่หัวแล้วก็ยังไง แล้วก็
เออกินได้เอาเลย
นี่ โอ้โหโคตรสวยอะดูดิ โคตรเท่อะ ดูแอนิเมชั่นนี้ท่านผู้ชม นี่กีดนายมาแล้วมาไม่เป็นไรผมมาผมไม่ยอมให้เราหน้านะไปเอ็กเซกาแชตโต แป้ง แป้งแป้งปาแชตโตมา ดึงนะไปดึงใช้เวลา นี่แป้งเป็นร่างอ้วนก่อนนะแล้วก็ดึง กาแชตโต นี่ อันนี้ป่ะคือสู้กันไม่ถึง1นาทีแปลงร่างประมาณ10นาทีนะดึงแป้งแป้งแป้ง กาแชโตนี่มาแล้ว เวล99มาแล้วเวล99นี่แป๊บหนึ่งต้องใช้เวลา มาแล้ว โอเคผมตอนนี้พอเราเป็นเวล99แล้วก็ใส่อันนี้ไปเลย ไป บอกเลยทองอลามนะครับตอนนี้กดเข้าไป มาแล้วลังทอง โคตรเท่นะ มาแล้วผมดู
อลังการงานสร้าง
ร่างทองอุ้ยผมว่าสูสีนะตอนนี้น่าจะสูสีอยู่นะทำเล่นไปนะ
อ่า
คุณพร้อมยังพร้อมยัง
มาพร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมโอเคถ้าพร้อมแล้วทำถึงเริ่มเลยเดี๋ยวนี้ป่ะอุ้ยยิง
ยิงก่อนเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงไม่เข้าเลย
ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลยบอกเลยไม่เข้าเลยอุ้ยโอ้โหผมก็ยิงไม่เข้าว่ะมันเร็วว่ะมันเร็วมันเร็วมากเร็วเหรอเร็วเหรออุ้ย
อุ้ย อืม วัดเลยวัดเลยอุ้ยอุ้ย
ฟันหนีเฮ้ย
ไม่เข้าเลย
มันตีไม่เข้าอ่ะเฮ้ยมันเกินไปมันเกินไปมันเกินไปตีไม่เข้า
เฮ้ยมัน ต้องเริ่มละเริ่มใช้ท่านิดหน่อยอุ้ย
ตีไม่เข้าอ่ะตีไม่เข้าอ่ะ นี่ตีไม่เข้าอ่ะนี่ยิงแม่งเลยแล้วกันมาดิยิงไม่เข้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเคอุ้ยยิงไม่เข้าอ่ะยิงไม่เข้าเหมือนกันไม่เข้ากันอุ้ยอะไรเนี่ยผมว่ามันเกินไปมันโกงเกินไปโกงเกินไปไม่ได้แล้ว
เออใช่ อืม อุ้ย ไปเฮ้ยอันนี้ก็โกง
นี่ ฟันสแลดไป
เฮ้ยโอ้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 เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว
นี่สแลดสแลด อุ้ย โดนบาแล้วโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ย
เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว เอายิงก่อนเลยยิงกันเลย
โดนแล้วเว้ยแล้วเว้ยผมกดมาเฮ้ยผมกดมาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งแกโดนได้แกโดนได้จะหนีไปไหนหนีไปไหนมาหนึ่งมานี่แกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่มาหนึ่งฮึบแล้วก็กด
มันนึงกระโดดกลับก่อนเลยเฮ้ย
อติ นี่ ยิง ยิง
เอ้ย
มาแล
โน
้ วถ
โอ้ยูอุ๊ย
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่เงยเฮ้ยมันเกินมันเกินไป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 ไม่ตายได้ไงไม่ตายได้ไงไม่ตายได้ไงไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่แล้ว
ไม่ตายไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลย ไม่เกินไปหรอกอุ๊ย ไม่โดนหรือเปล่าไม่โดนหรือเปล่า
มาอีกแล้วมาอีกแล้วขออีกรอบนึงแล้วกันขออีกรอบนึงแล้วกันแล้ว
โอ้ย โอ้ยโอ
โอเคเรียบร้
้
อย โคตรเดือดเดือดจริงว่ะอันนี้
เดือดเดือดเดือดจัด
สุดยอดสุดยอดครับผมนะวิไล่มาแล้วคะแนนไล่มาแล้วไปตัดสินตาสุดท้ายกันเลย โอเคผมแล้วมาต่อกันราวสุดท้ายราวที่6ครับผมนะรอบนี้เดือดจัดโคตรคลาสสิกนะครับผมเหลือคูกะกับริวคิเหมือนแบบเหมือนเตรียมกันมาเลยอะเหลือแค่นี้แล้วนะครับผมมาผมให้คุณปั้นสุ่มก่อนละกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะไปเลย
เลย
โอเคมาลุ้นดวงนี่มาเป็น โอ้โหคูกะครับผมนะ
เอ้ย
โคตรคลาสสิกนะและแน่นอนนะครับผมก็เป็นริวคินะครับผมนะพร้อมแล้วไปตัดสินตาสุดท้ายเลยโอเคผมมาต่อรอบสุดท้ายนะครับผมและตอนนี้ถ้าผมชนะก็จะเสมอนั่นเองนะฮะบอกเลยรอบนี้อย่าให้ไม่ได้เว้ยมาไหนขอดูหน่อยโอ้คุณขึ้นไปทำอะไรข้างบนเนี่ย
เอเซคนแรก หนึ่งหนึ่งผมกำลังโยนของเคลียร์ของตัวเองอยู่ไง เอออ่า
เจอแล้วก็แปลงร่าง ดี โอ้โหโคตรคลาสสิกเนี่ยผมนะนี่ดำทมินนะมาแต่ผมมาดีกว่าไปฮึบ แปลงร่าง นี่ ดิวคินะครับผมนะจากนั้นเราก็จะทำการถือการ์ดแล้วกด นี่มาแล้ว มาแล้วบอกเลยไม่ธรรมดาแน่นอนนะโอเคคุณพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพร้อมแล้วแล้วก็3 2 1เริ่มเลยขออนุญาตเอาเดี๋ยว
อ่า
เปิดการ์ดก่อนนี่ซอสเวนโตมานี่ซอสเวนโตเอาซอสเวนโตผมหายเฮ้ย
อ่า
ผมหาย ดาบอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยแรงแรงอยู่นะไม่เป็นไรซอสเวนโตหายไม่สนใจยีเวนโตเป็นชิวแล้วกันเป็นชิวนี่โอ้โหตีไม่เข้า
ไอ้วัดเลย อุ๊ยอุ๊ย เออเออเออ
คาร์เบโตนี่
อู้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 เจ็บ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 เอ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อนเลยหนีก่อนเลย
อุ้ยมังกรเรียกมังกรโอ้ตายแกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน
เอ่อเออ
เอาไปโตอะไรอ่ะนี่อะไรมังกรโอ้ยยิง
อู้ โห
อุ้ยอะไรนี่คุณเป็นคุกาจังเนี่ยโอเคอุ้ยขี่มังกร
มาใกล้ๆเอ้ยเอ้ยโอ้ยเอ้ยกี่มาอ้ายเอ้ย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วเฮ้ยอ๋อมันเป็นแค่มอไซค์อ๋อเป็นมอไซค์เฉยแต่ว่าที่สำคัญคืออันนี้เว้ยแก
เออ เรามาวัดกันดีกว่า แป๊บนึงขอกินก่อนขอกินก่อน
ลาก่อน ลาก่อนเอาไม่ใช่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ลาก่อน
โอ้ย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 
ไม่อันนี้ปืนเดี๋ยวก่อนอันนี้ปืนเฉยๆปืนแต่ยางเอามันใช้ยังไงเนี่ยใช้ยังไงเนี่ยเดี๋ยว
เอาไปใกล้ๆกัน ต่อย เออวิ่งช้าวิ่งช้ามาก
มานี่มานี่มานี่เอ้ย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 นี่ยิงก่อนยิงก่อนโอเค
เออเออเออเจ็บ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 
สุดท้าย ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันโอเคเอาเรียกเสกมาไปก่อนเสกไปแล้วก็จอดไปโตแล้วกันตาก่อน
เออ เออมันไม่มีท่าอะไรเลยอ้าย
เฮ้ย นี่อุ้ยไม่โดนไม่
เอ้ยยังไม่โดนอะไรอะไรอะไร
ไม่โดนอีกเหรออะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย เอออุ้ยดาบติดไฟดาบเพลิงมันไม่มีไรเดอร์คิกเหรอไม่มีไม่สนใจไม่สนใจมันจะมาเบิดท่าอะไรไม่สนใจไม่สนใจอุ้ยจะตาย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย อะไรโอ้ย ไม่มีท่า
อุ้ยเจ็บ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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งโอ้ยงงงงผมงง
เออ อ่าฮะ อ่าฮะเอ้ย อืมตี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 เรื่อยๆเออ
ผมงง เดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อนนี่
อืม เออเออโอ้ยเจ็บเจ็บติดไฟอ๋อ
โอ้ยตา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 ยเหอะไม่ตายวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเหรอเฮ้ยแข็งเกินแข็งมากแข็งมากมันแข็งมากแข็งมากไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เอ้ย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  เออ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  เออ ไม่ไม่มัน เออเออเออ
ไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละเฮ้ยเดี๋ยว
เออเออ
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือมันไม่ตายวะเฮ้ยเพราะอะไรเนี่ยคุณโกงไปเนี่ย
เออ เฮ้ย เฮ้ย มันมีท่ามันเป็นท่าของมันตอนนี้มันกำลังเหมือนกับเป็นทรงยู
นี่
Double Awake
อะ
ว่ะ
โอเคผมก็เรียบร้อยผมนะถือว่าผู้ชนะไปแล้วกันไม่เขาเรียกว่าอะไรเสมอ
เสมออ่าอ่าอ่า
เสมอใช่ไหมเสมอไปแล้วกันครับโอ้โหจะเดือดจริงวันนี้แม่งโคตรเดือดนะครับแล้วก็โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมไปทำกงเราอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมนะวันนี้สนุกมากนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมกันไปด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมก็ต้องไปซีขอบคุณป้านขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม บายจ้า
บายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย